ตอนนี้นะคะมาดูการเตรียมใบนะคะ เตรียมใบเพื่อทำกลีบกระทงนะคะ เราจะต้องทำเตรียมไว้อย่างนี้เลยนะคะ เราจะใช้ใบเล็บครุฑ ชนิดพันธุ์เขาเรียกว่าเล็บครุฑกระจกนะคะ เราเลือกใบ ที่มีขนาดเท่ากันนะคะ นี่คือเราเลือกใบที่สวยๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำ ชั้นในก็สีค่อนข้างจะออกสี เหลืองอ่อนนะคะดูนะคะห่อไปเลยนะคะ ห่อให้บานๆนะคะใช้กรรไกรตัด แม็กเย็บ ทำไว้นะคะสาธิตอีกครั้งหนึ่งสีชมพูนะคะเอาวาง ให้อยู่ในตำแหน่งเท่ากันและพยายามทำกลีบให้เท่ากันนะคะ เราทำแบบนี้ไว้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปสู่ขั้นตอนการประกอบกระทงกัน ต่อไปนะคะเราทำเอาต้นกล้วยมาเพื่อให้กลีบมันโค้งเราจะใช้มีดนะคะเฉือนตรงนี้ออกนิดนึงนะคะให้เป็นครึ่งให้โค้งๆนะคะนี่มาดูวิธีการกลีบแรกนะคะ เราจับแบบนี้เลยเห็นไหมคะ กลีบจะ เอียงนะคะเราใช้ลวดตัวยูเรียงกันเลยนะคะ ต้องเอาสีขาวนะคะสีขาวเรียงก่อนนะคะ ใช้ข้างในที่มีสีขาวนะคะเรียง ให้เต็มเลยนะคะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะกระทงชั้นแรกนะคะ ต่อไปเราจะทำชั้นที่2กันใช้สีชมพูนะคะ สับวางตรงนี้นะคะ ให้ตรงนี้ เรียงกันจะได้สวยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือกระทงจากใบเล็บครุฑกระจกค่ะ ทำไปงี้ไปเรื่อยๆนะคะวางไปเรื่อยๆค่ะ กระทงชั้นที่2เสร็จแล้วนะคะสวยงามนะคะทีนี้มาดูเราก็เอาชั้นที่3ประกอบกันเทคนิคนะคะเราใช้วัสดุ อะไรก็ได้นะคะหนุนตรงนี้ต่อไปสีชมพูนะคะ สับ เอียงนะคะ แล้วก็ใช้ตัว U กดนะคะ ค่อยๆสลับสับนะคะ กดแน่นๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ รอบที่3เสร็จแล้วใช่ไหมคะ สวยงามมากนะคะ กลับกระทงลง ใช้กรรไกรตัดนะคะ ส่วนที่เกินออก เดี๋ยวเราจะตกแต่งตรงนี้กันนะคะ ให้นำดอกดาวเรืองนะคะ ตัดตรงนี้ออก เสียบด้วยไม้กลัดนะคะ เสียบลุยไปเลยค่ะ ไม้กลัดนะคะ ค่อยๆเรียงไป จนเต็มเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เราปักดอกดาวเรืองให้เต็มเลยนะคะ ข้างในสีเข้ม ข้างนอกสีอ่อน สวยไหมคะ ต่อไปมาดูการเทียนนะคะ อาจใช้เทียนสีขาวก็ได้ นี่ลวดก้านดอกไม้นะคะ เสียบไปเลยค่ะ เสียบเข้าไปประมาณ1เซนนะคะ ได้ละ เสียบลงไปเลยค่ะ ธูปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงจากใบเล็บครุฑกระจกนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ติดตามครูน้ำฟ้ากระทงแบบใหม่ๆนะคะ จากใบไม้ชนิดต่างๆ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ